นี่นะครับผมนะฮะผมทดสอบการขับขี่นะ การใช้งานนะพี่นะให้พี่ๆหลาย ๆ ท่านดูนะ เพื่อเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับผมนะ อันนี้ผมเปิดวิทยุอยู่นะเปิดวิทยุฟังอยู่นะครับผม เป็นไงไฮโซด้วย สากลด้วย ขออนุญาตหรี่เสียงครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาพี่มันจะขับยากนิดนึงนะ ถ้าผมถ่ายวิดีโอไปด้วย แล้วก็ขับไปด้วยนะฮะมันอาจจะดู กระตุกกระตักนิดนึงนะฮะ แต่ก็ประมาณนี้ครับพี่ เกียร์3ครับผม เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะ พี่ดูดิเรือนมงเรือนไม้นะฮะใช้งานได้ครบเลยนะฮะ เจอหลุมพี่หยอดซะหน่อยนะครับ นะครับโหพี่ ดีจัดผมบอกตรงรุ่นนี้ผมปกติผมไม่ค่อยเอามานะ ถ้ามันไม่ดีอ่ะถ้ามันไม่ดีจริงผมไม่เอามานะ ขออนุญาตนะครับพอดีว่าใช้มือเดียวในการเปลี่ยนเกียร์มันน่าจะแบบตะกุกตะกักนะฮะ นี่ครับผมสนใจโทรมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยานะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้านิสสันซันนี่นะฮะเครื่องนิสสันซันนี่ B11 นะ โอ้โห เป็นไงพี่บางไหม เป็นเครื่องยนต์ 1.3 นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 1.3 นะ รถคันนี้รถปี 1993 นะ โอ้โหพี่บางจัด ผมบอกตรงว่าบางจัด นะฮะคันนี้พี่เป็นรถบ้านนะฮะเดิมๆเลยนะครับผมเจ้าของนะใช้งานดีนะ ดูแลรักษาดีนะครับผมนะตำหนิพี่มีเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่นะครับผม เล็กๆน้อยๆนะพี่ตามอายุการใช้งานนะครับผมนะ นี่นะผมให้ดูรอบคงรอบคัน ภาษีนะฮะภาษีไม่ขาดด้วยนะฮะ11กรกฎานะฮะ68แน่นอนพี่ซื้อรถกับผมเล่มนะฮะเอกสารชุดโอนครบทุกคันนะครับผมนะ มาชมทีเด็ดกันนะพี่ภายใน ผมบอกตรงว่าภายในคันนี้นางฟ้า สภาพเนี่ยโอ้โหเป็นไง นางฟ้านะสวยอยู่นะพี่นะพี่ดูดิเบาะหนังด้วยอ่ะ กลิ่นยังมีความเป็นหนังอยู่เลยครับพี่ โอ้พี่ ไม่ขี้เหร่พี่ไม่ขี้เหร่เลยกับราคานะฮะอ่ะผมขออนุญาตบอกราคาไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้า นิสสัน B11 คันนี้ สำหรับราคาค่าตัวนะฮะ18,900 บาทเท่านั้นนะฮะ18,900 บาทเท่านั้นนะฮะ มีบริการส่งนะฮะมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะผมมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมนะ ให้ดูภายในกันพี่นะให้ดูไปตรงภายในกันละเอียดละเอียดนะครับผมแต่พี่ๆท่านไหนนะฮะอยากจะได้ ละเอียดกว่านี้นะฮะสามารถวิดีโอคอล มาดูได้เลยนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ ยังไงไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองสามารถวิดีโอคอลได้ให้ขับให้ดูได้ให้ลองสตาร์ทให้ดูได้ให้เช็คระบบ ทุกอย่างดูได้หมดนะฮะ พูดไปก็เจ็บคอ <laughs> เบื้องต้นนะพี่ก็มีประมาณนี้ตำหนิพี่เล็กๆน้อยๆมีนะฮะเล็กๆน้อยๆมีนะครับผมนะอย่าถือสากันนะฮะ ไม่มีผงไม่มีผุนะคันนี้ สวยอยู่พี่ เครื่องเกียร์โอ้โหดีมากผมบอกตรงหายาก เครื่องเกียร์ประมาณนี้หายากมากผมบอกตรงๆนะฮะเป็นรถแถวบ้านผมเองนะฮะเป็นรถแถวบ้านถึงผมเอง บอกตรงว่ารถรุ่นนี้นะฮะ ถ้ามันเครื่องเกียร์ไม่ได้ผมไม่เอามา ต่อให้ถูกขนาดนี้ผมก็ไม่เอานะฮะเพราะผม อยากให้ลูกค้าได้แต่ของดีๆไปนะฮะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับพี่ พี่ๆลองดูก่อนภายในนะฮะคอนโซลนะพี่เป็น หนังนะ หุ้มหนัง นะครับผม เฮ้เมื่อกี้มี นะ มีคนโทรมานะพี่นะขัดจังหวะไปสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรพี่เรามาเริ่มกันใหม่นะฮะ <laughs> เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าพี่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายพี่ลองฟังเสียงดู แอร์เย็นครับพี่แอร์เย็นแอร์เย็นนะ เพลงเพราะครับพี่ โอ้ ฝรั่งซะด้วยคันนี้ ไม่ธรรมดานะฮะระบบ ใช้เป็น AUX ได้วิทยุได้ แล้วก็บลูทูธได้นะครับ พี่หรือพี่จะใส่เป็น memory ก็ได้ฮะแล้วก็ USB ก็ได้แล้วแต่พี่สะดวกนะฮะมี จะจาม จะจามไม่ได้ เป็นช่องจูบิลีนะแอร์เย็นเป็นเพราะนะฮะแค่นี้ก็สมบูรณ์แล้วพี่นะฮะสำหรับรถค่าตัว 18,900 บาทเท่านั้นสำหรับค่าตัวเจ้าคันนี้ 18,900 บาทเท่านั้นคุ้มไหมนะฮะคุ้มไหมถามใจพี่ดูนะฮะมา ชมห้องเครื่องกัน คุ้มไหมถามใจดูครับพี่โอ้ ขออนุญาตนิดนะโอ้โหยากป่ะ มันใช้มือเดียวพี่มันเลยยากนิดนึงนะฮะ พี่ลองดูแห้งไหมครับพี่แห้งไหม เสียงเครื่องยนต์เป็นไงพี่นิ่งไหม ได้เป็นน้ำหล่อเย็นนะ พอดีเมื่อกี้ผมกลับไปไกลแล้ว ผม ว่าจะเปิดฝาหม้อน้ำให้ดูหน่อยแต่ตอนนี้มันร้อนแล้วกลัวว่าน้ำจะพุ่งกระเด็นออกมาโดนหน้านะครับผมขออนุญาตจะไม่เปิดนะ นี่นะครับ ไม่มีควันนะพี่ไอแห้งๆไม่มีเลยดูดิ รถไม่เคยติดแก๊สนะพี่นะไม่เคยติดแก๊สเลยนะฮะ มาชมปลายท่อกัน นะครับ นี่นะ โอ้เป็นไงพี่ สวยสวยมากนะฮะสวยมากผมบอกตรงว่าสวยสวยมากคันนี้ ชอบในส่วนตัวผมนะผมยังชอบระบบเครื่องยนต์ของเขาเลยนะ บอกตรงว่าปัญหานิ่งๆอะหายากหาดีๆอะหายาก รถนะพี่ รุ่นเนี้ยมีเยอะมากมายแต่เราหาที่ระบบเครื่องเกียร์สมบูรณ์เนี่ยผมบอกตรงมันหายาก นะก็เลยผมเห็นคันนี้ผมก็เลยทีแรกว่าจะไม่เอาบอกตรงแต่ผมลองสตาร์ทลองขับขี่เฮ้ยมันได้ว่ะมัน feel มันดีว่ะ ก็เลยเอามานะฮะแค่นั้นเอง เฮ้ย จะปิดฝากระโปรงทำไมวะเนี่ยกู ผมขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะ ขออนุญาตดับเครื่องยนต์สักแป๊บนึง จะได้บอกรายละเอียดได้นะฮะ โอ้ นี่นะครับ กรองน้ำมันเครื่องพี่เห็นไหมเพิ่งถ่ายมานะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ พี่ดูสายพานนะฮะเปลี่ยนตามรอบนะครับเปลี่ยนตามรอบนะ ดูดิยังใหม่เลยครับเรายังอยู่ครบอยู่เลยนะฮะสังเกตนะฮะถ้าสายพานมันใหม่ทุกเส้นอย่างนี้แสดงว่าเขาเวลาเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยน พร้อมกันทุกเส้นนะฮะ แห้งๆพี่สวยอยู่นะก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับพี่เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะฮะ ใครชอบป้ายทะเบียนไหมนะกงนะฮะ40นะฮะ41อยุธยานะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้พี่ตำหนินะฮะมีเล็กๆน้อยๆนะฮะมีเล็กๆน้อยๆกันนะครับผมนะ เอาไปใช้งานกันพี่เอาไปใช้งานกันนะฮะ สำหรับค่าตัว เท่าไหร่วะ 18,900 สำหรับค่าตัว 18,900 บาทเท่านั้นนะฮะกำไรผมได้ไม่เยอะนะพี่ได้ไม่เยอะเน้นแบ่งปันเอาไปใช้กันนะฮะ เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดคุ้มไหมถามใจดูนะฮะสำหรับ พี่ๆท่านไหนนะฮะที่สนใจนะฮะเบอร์โทรครับพี่ 095 970 5648 095 970 5648 ถ้าชอบก็โทรมาครับ มีบริการส่งทั่วไทยนะฮะมีบริการส่งทั่วไทยถึงหน้าบ้านอีกเหมือนเคยนะฮะ ถ้ารถไม่ดีจริงอะพี่ผมไม่กล้าขับไปส่งหรอกทุกคัน ถ้ารถมันไม่ดีอะนะผมไม่ขับไปส่งหรอก โอเคนะครับ สนใจโทรมาครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ นะฮะเอ้ย ลืมไปไอฮอนด้าคันนั้นยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ พอดีเมื่อวานจะมีคนมาดู แต่ผมพอดีผมอยู่ข้างนอก ผมก็เลยปฏิเสธกลับไปนะฮะ โอเคนะครับ สนใจนะครับ โทรมาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ